สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันในประจำวันที่ 3 มิถุนายน 2565 กันนั่นเองนะครับผมซึ่งช่วงนี้ก็เบื่อกันยังเบื่อถามจริงเบื่อปะ <laughs> ผมเองก็ยังเบื่อเลยนะครับผมแม่งราคาไม่ขยับไปไหนแต่เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแบบ swing low swing high อย่างเงี้ยก็คงจะยิ้มยิ้มกันบ้างนะครับผมเพราะว่ามันมีการ sideway กันค่อนข้างที่จะนานพอใช้ได้เลยนะผมโอเคเรามาดูกราฟกันเลยดีกว่าอ้าวกราฟของเรานะครับผม Bitcoin ของวันนะ time frame day เลยเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมคือว่าการเทของมันเนี่ยเป็นการเทที่สวยนะ ผมบอกเลยว่าเป็นการเทที่สวยแล้วก็ลงมาแทงตรงนี้เรียบร้อยเมื่อวานปิดเขียวมาชนเส้นตรงนี้นะครับผมแล้ววันนี้อาจจะมีการแบบขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ได้นะครับผมก็ขึ้นไปช่วงประมาณสัก324 325นะครับผมเนี่ยถ้าเกิด325ผ่านใช่ไหมก็ยินดีด้วยนะครับผมเนี่ยแล้วมันจะมาชนช่วงประมาณ374ถ้ามาชนช่วง374เนี่ยอันเนี้ยมองไปแล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาตรงนี้เมื่อไหร่ใช่ไหมผมมองว่ามันจะเปลี่ยนกับเทรนแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะก็มองกันไปได้2ทิศทางก็คือว่าอันนี้คือการ rebound กับอันนี้คือการขึ้นไปเลยนะครับผมเนี่ยก็มีอยู่2ประเด็นด้วยกันนะครับผมก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามันจะไปหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวผมขอขีดเส้นก่อนนะครับผมซึ่งเส้นตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเส้นแนวต้านอีกแนวหนึ่งนะครับผมคือตรงเนี้ยมีอยู่2แนวเนี่ย2แนวตรงนี้นะครับผมซึ่งแนวตรงเนี้ยต้องยืนให้ได้ก่อนนะครับผมถ้ายืนไม่ได้เนี่ยมันก็ยังเป็น sideway อยู่นะครับผมประมาณนั้น ดู time frame 4ชั่วโมงนะผม time frame 4ชั่วโมงเนี่ยแนวโน้มของมันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าการลงของมันนะผมมันคือลงมาแบบกระแทกเลยนั่นเองนะผมก็มีการยก low ใช่ไหมอันนี้ยก low อันนี้ยก low นะผมแล้วก็อันนี้ สูงขึ้นมาแทงลงมาข้างล่างแล้วค่อยๆไต่ขึ้นมามันจะตัดกันแล้วนะผมซึ่งการตัดกันครั้งนี้นะผมมันจะเกินช่วงประมาณ30,000ใช่ป่ะถ้าเกิดว่ามันตัดกันช่วงนี้นะผมอาจจะแบบสะสมพลังเพื่อยืนเกินเส้นสีแดงตรงนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันเกินเส้นสีแดงตรงนี้เมื่อไหร่นะโอ้โหเตรียมเฮกันได้เลยนะครับผมส่วนของ USDT.D นะครับผมก็อันนี้ไม่ต้องพูดมากนะผมลุ้นกันนะครับผมว่าให้มันร่วงลงไปให้ได้แล้วนะคือมันทำท่าจะร่วงหลายวันแล้วนะผมแต่ว่ามันก็ยังไม่ร่วงสักทีทั้ง log scale ทั้ง เจ้าตัวที่มันเป็นราคาแบบปกตินะถ้าดู log scale เนี่ยมันก็จะมันไหลลงเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยไหลลงเรื่อยๆมันมีการทำ lower low ใช่ไหมถ้าดู time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็น low lower low ใช่ไหม นี่นะครับผม นี่เส้นนี้เลย ปั๊บลงมาโอเค ปรับเส้นนิดหน่อยนะครับผม นี่ตรงนี้ โอเค เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันเป็น falling wedge ป่ะ ถ้ามันเป็น falling wedge นี่เกิดชิบหายแล้วนะแต่ว่าเอาเป็นว่าอันนี้นะผม มันจะต้องลงมาเลยเส้นนี้ให้ได้ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเลยเส้นนี้ปุ๊บใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมี rebound ขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ลงไปต่อนะครับผม อันนี้ลุ้นให้มันเป็นรูปแบบนี้นั่นเอง ส่วนของเจ้าตัวเอาคอยในตลาดณเวลานี้นะผมก็ยังทำทรงแบบเขาเรียกว่า falling wedge อยู่นะครับผมเนี่ย falling wedge เนี่ยหมายความว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันมาจากข้างล่างใช่ไหม เนี่ยโอเคเนี่ยมันมีการดันลงไปนะครับผมแต่ว่า RSI เนี่ยมันขึ้นอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ไม่แน่ว่าประมาณพรุ่งนี้กับมะรืนนี้นะครับผมอาจจะได้เห็นแบบแหกเส้นขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่ก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ ส่วนสถานภาพของเวลานี้นะผมก็คือ BNB เนี่ยน่าช้อนเก็บไว้นั่นเองนะซึ่งเอาละมาอย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับผมอาจจะแบบลงมาตรงนี้ช่วงหนึ่งนะผม297ถึง30นะครับผม300เนี่ยตรงนี้ใครเก็บไม้ตรงนี้ได้นะผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็มีการกลับขึ้นไปเข้าเส้นนะครับผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันเตรียมที่จะแหกเส้นตรงนี้แล้วนะครับผมช่วงประมาณ 336 เนาะถ้าเกิดว่า 336 เนี่ยมันทะลุผ่านได้นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมเนี่ยมันใกล้ละใกล้ละเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นะผมมันเป็นตัวที่แข็งในตลาดมากเลยนะผมไม่แน่ว่ารอบนี้อาจจะขึ้นไปถึง 1,000 ดอลก็ได้นะผมณเวลานี้นะแต่ว่าทีเนี้ย ภาพจำเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นะผมเนี่ยอาจจะแบบคล้ายๆแบบนี้ก็ได้ ส่วนต่อมานะครับผมก็คือ Solana นั่นเองนะผมซึ่ง Solana เองเนี่ยผมบอกได้เลยว่าราคาที่มันเกิดขึ้นนะครับผมมันเกิดจากการล่มของ Solana แต่ว่าทีเนี้ยการล่มของ Solana เนี่ยธุรกรรมที่มันค้างอยู่เนี่ยมันไม่สูญหายไปไหนนะผมมันแค่กด reset นิดเดียวแล้วมันก็ไปต่อเห็นไหมคือราคาเนี่ยของมันเนี่ยมันยังอยู่ในแนวรับที่ผมเนี่ยวาดไว้ตั้งนานตั้งนานแล้วนะผมก็มันก็ลงมาปุ๊บลงมามีคนช้อนซื้อช่วงประมาณสัก 37 38 ถ้าเกิดว่าใครช้อนซื้อตรงนี้นะโอ้โห แหลมเลยนะครับผมเพราะว่าดูราคากับดูความที่ว่า fundamental ใช่ป่ะซึ่งหลายๆช่องเนี่ยก็จะเขาจะเริ่ม FUD กันนะผมว่า Solana แม่งเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้แต่ว่าดูดิดูราคาเดี๋ยนั่นหมายความว่าไงการสะท้อนของ การใช้งานเนี่ยมันยังมีความการใช้งานที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมถึงแม้ราคามัน drop ก็ตามนะผมแต่ว่ามัน drop ในลักษณะของว่าเป็น TA ปกตินะครับผมลองนั่งนับ wave แบบละเอียดแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นขา C ใช่ไหม C เนี่ยยังไม่จบด้วยซ้ำไปถ้าเกิดว่า C จบมาที่ 23 ดอลเนี่ยอันนี้คือกระอักกระอ่วนนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมมองว่า C เนี่ยจะจบที่ 34 นะคือจบตรงนี้แล้วแหละแต่ว่ามันก็จะเป็น ชุดที่ว่ามันจะต้องแบบกลับตัวนั่นเองนะครับผมก็อาจจะเป็นอันนี้คือ wave 4ของ time frame ย่อยใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเรามองกันไปแล้วนะผมว่าถ้ามันเป็นย่อยของมันใช่ป่ะมันก็จะเป็นอันนี้1อันนี้2อันนี้3อันนี้4อันนี้ชุดนี้4แล้วจบ5จบ5ตรงไหนจบ5ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็มีในลักษณะ2อย่างนะครับผมถ้าเกิดว่า5ตรงนี้จบ23ก็ถือว่าจะขึ้นแรงมากเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิด5จบตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น double bottom นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวของ Solana ถามว่าช้อนได้ไหมก็ช้อนได้นะครับผมณเวลานี้เนาะวันนี้เรามาดู GMT กันบ้างนะผม GMT Stephen นะครับผมก็ บอกได้เลยว่าอันนี้น่ากังวลหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีข่าวที่ไม่ดีมาด้วยนะครับผมแล้วก็ประกอบกับดูราคาของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็มีการ sideway เกิดขึ้นนั่นเองแต่ว่ามองกันไปแล้วนะผมอันนี้น่าจะยังเป็นซีรีส์ขาลงอยู่นะครับผมก็อาจจะมีการลงถึงช่วงประมาณสัก 0.38 เลยก็ได้นะผมซึ่งช่วงนี้นะผมช่วงเนี้ย ถ้าลงมา ABC แล้วตรงนี้จบใช่ป่ะอันนี้อาจจะมีการทำตรงนี้ก็ได้นะผม R X Y Z อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บีบถูกบีบลงไปแล้วก็อาจจะลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ย ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมอันนี้อาจจะดู RSI นะครับผมดู RSI เนี่ยตอนเนี้ยมันไม่มีการทำ higher high นะผมมีการทำ lower low ไหมมันก็ไม่ lower low นะผมแต่ว่ามันมาชนเส้น2รอบแล้วนะผมแล้วรอบที่3เนี่ยอาจจะมีการเลือกทางก็ได้นะผมอันเนี้ยมองกันไปแล้วนะผมอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมเลือกทางก็ได้นะก็อาจจะมีการเลือกทางขึ้นหรือทางลงนะผมแต่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นการเลือกทางลงก็ได้นะผมเพราะว่ามันขึ้นมาจากด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นจากช่วงนี้เลยแล้วกันนะผมขึ้นมาจุดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยการลงของมันเนี่ยมันก็จะต้องลงมาประมาณสัก 70-80% นะครับผม 90% ได้ไหม จากจุดสูงสุดณเวลานี้นะผมก็ 80% แล้วเนาะก็มีโอกาสที่จะลงไปถึง 90% อีก1รอบก็ได้นะครับผมประมาณนั้นสำหรับ GMT โอเคเรามาดู Tron กันบ้างนะครับผม Tron เนี่ยก็กลับมาดูนะครับผมอู้ นี่นะครับผมเริ่มที่จะเลือกทางกันแล้วนะครับผมนี่ดู time frame 1วันเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ ดูกันง่ายๆเลยนะ อันนี้ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าอันเนี้ยขึ้น1 1 2ใช่ป่ะอันเนี้ยน่าจะเป็น3อันเนี้ย wave 4 wave 4จบตรงไหนจบตรงนี้5ขึ้น 0.1 0.3 ได้ไหม ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะผมมันเลือกทางไปข้างบนใช่ไหม อันเนี้ยคือแทนที่มันจะลงมาข้างล่างถึง 0.05 ก่อนนะผมก็ถ้าเกิดว่ามันชนปุ๊บแล้วก็โผล่ขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะผมก็ยินดีด้วยนะผมสำหรับคนที่ถือไว้อยู่นะครับผมก็สามารถเปิดตามได้อะไรได้นะครับประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามองกันไปแบบเนี่ย1 2 3เนี่ย4 5โอ้โคตรง่ายเลยใช่ปะ1เนี่ยอาจจะตรงนี้สูงสุดก็ได้นะผมเพราะว่าไอ้ตรงนี้เรามองไม่เห็นกราฟ ถูกป่ะ อันเนี้ย คือเวลาเราหาเนี่ยเราหาแค่ wave 3ก็พอนะครับผมเนี่ย1 2ไม่จำเป็นต้องไปหาหรอกโอเคเรามาตามติดของเจ้าตัวลิงเบื่อกันบ้างนะครับผมลิงเบื่อนี่ก็ มองไปแล้วนะผมยังไม่จบใช่ไหมมันลงมายังไม่จบนะครับผมนี่ก็ลงมาประมาณเส้นนี้ใช่ไหมเส้นนี้มีแนวรับอยู่นะครับผมตอนนี้คือมีแนวรับใช่ไหม แนวรับตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่า หลุดเส้นนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็ยังต้องลงต่อนั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับเจ้าตัวลิงเบื่อดู time frame 4ชั่วโมงแล้วกันนะครับผม time frame 4ชั่วโมงเนี่ยก็มีการกดหัวลงมานะครับผมเอาเส้นนี้มาใช้เลยแล้วกันนะ ขี้เกียจใช้เส้นเยอะๆแล้ว <laughs> โอเคนี่นะครับผมก็ลงมาบีบใช่ไหมลงมาบีบตรงนี้เอาละมา ก็มีการ เอ้ยดูท่าทางแล้วเนี่ยมันน่าจะลงต่อปะ เพราะว่าถึงให้มันตัดกันข้างบนตรงนี้เมื่อไหร่นะผมมันก็ชนเส้นแล้วก็ลงต่อหรือเปล่า มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับผมถามว่าลงต่อถึงเมื่อไหร่นะก็ลองดูถ้าเกิดว่านับเส้นนี้กับเส้นนี้ใช่ไหมเลื่อนลงมานะผมก็จะประมาณว่าลงมาถึงประมาณ 4.7 ถึง 1.5 ซึ่ง <laughs> มันก็กว้างมากเลยนะผมถ้าเกิดว่ามันลงมาถึง 1.58 เนี่ยก็ชิบหายบรรลัยเกิดเลยนะครับผมนี่ก็ลงมากี่เปอร์เซ็นต์วันเนี้ย 94% แต่ถึงตอนนี้นะผมมัน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะมันก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรซึ่งถ้าเกิดว่า เอาคอยปกติแล้วเนี่ยมันลงมา 80-90% ได้แล้วมันยังมี 70-80% ให้ได้แถมต่อด้วยนะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวลิงเบื่อเนาะโอเคก็วันนี้อัปเดตสั้นๆนะผมก็ตามสถานการณ์คือมันยังแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะผมตัวที่น่าสนใจนะตอนนี้ก็คือเป็นโซลาร่านั่นเองนะผมซึ่งมันเป็นตัวหัวกระดานถามว่ามันจะเป็นแบบลูน่าไหมผมตอบได้เลยว่าไม่แน่นอนนะผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นความเป็น centralized สูงมากแล้วก็ไม่ได้มี tokenomics แบบลูน่าดังนั้นแล้วเนี่ยการมิ้นของมันเนี่ยมันไม่ได้มิ้นแบบพร่ำเพรื่อคือมันจะตัด supply ไปเรื่อยๆนะครับผมถึงมันจะมีความเป็น centralized สูงก็ตามนะผมแต่ว่าทีเนี้ยเมื่อเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถแก้ได้ทันทีถูกป่ะซึ่งโซลาร่าล่มก็จริงนะแต่ว่าธุรกรรมที่มันค้างอยู่อ่ะมันยังทำงานอยู่มันแค่หยุดการทำงานณเวลานั้นแล้วถูก reset ใหม่พอถูก reset ใหม่ปุ๊บมันก็ทำงานต่อ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะสำหรับธุรกรรมการเงินซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครรับผิดชอบเลยเนี่ย มันก็จะพังแบบ Luna ไง เข้าใจใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ decentralized แบบ ETH etherium เนี่ย ค่าแก๊สก็แพงแพงขึ้นเรื่อยๆ ถามว่ามันต้องมีจุดกึ่งกลางระหว่าง decentralized กับ centralized นะครับผมนะก็ถ้าใครมองเป็นหุ้นมันก็มองได้นะผมมองเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลมันก็มองได้นะครับผมมองเป็นอะไรนะค่าเงินบาทค่าเงินใช่ไหมก็ยังได้อยู่นะมันมองได้หลายแบบนะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องศึกษาให้ดีให้เข้าใจก่อนนะผมว่าเจ้าเหรียญตัวนั้นน่ะมันคืออะไรนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ได้กำไรทุกคนนะครับผมจุ๊บๆมั่ว